สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาช้อปปิ้งที่ร้านเป่าเปานะคะ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเลยค่ะ เดินทางสะดวก เป็นร้านค้าขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะคะ มีทั้งเครื่องครัว เครื่องเขียนต่างๆนะ ของใช้ เหมาะสำหรับแม่ๆมาช้อปปิ้งได้เลย ซื้อของให้น้องๆนะคะ มีทั้งสีดินสอปากกากระดาษต่างๆนะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ มาสะดุดที่ปากกา Marker นะ คล้ายๆสีเมจิกนะคะ อันนี้มี 12 สีเป็นแท่งเล็กนะ ราคา 115 บาท ซื้อเยอะก็ 75 นะ หรือใครอยากจะได้ไซส์ใหญ่มากขึ้นก็จะมี 12 สีเป็นกล่องพกพา มีหูจับ สีสันสดใสนะ 125 บาท ถ้าซื้อเยอะก็ 100 ค่ะ หรือว่าจะเป็นขนาด 24 สีก็มีนะ 250 บาท ซื้อเยอะก็ 200 นะคะ ผลิตจากประเทศจีนนะ สีสันน่ารักมากนะคะ สามารถซื้อให้น้องๆไปเล่นได้นะ ไปจ่ายตังค์กันจ้า
หลังจากที่เราไปซื้อสีเมจิกนะ หรือว่า Marker เนี่ยมาแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดอยู่ 24 สีนะคะ ตามนี้เลย ใส่กล่องแพ็คมาอย่างดีนะคะ ก็ถ้าเราซื้อเยอะนะ เยอะของเขาอาจจะประมาณ 3 กล่องอะไรเงี้ย เขาก็ขายส่งอยู่ที่ 200 นะคะ แต่ที่ซื้อมาเนี่ยกล่องเดียวนะคะ 250 บาท ก็ตกแท่งละประมาณ 10 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยนะคะ สีสวยมาก ก็จะมีหมายเลขเนาะ หมายเลขสีนะคะ ต่างๆ ก็จะมีอยู่ 2 หัวนะ ก็คือเป็นหัวเล็กนะคะ กับหัวตัดใหญ่หน่อย อันนี้ก็สีเขียวนะ แบบนี้นะ หัวตัด สีน่ารักสดใส กับหัวเหมือนหัวเขียนทั่วไปนะคะ น่ารักมาก สามารถซื้อให้เด็กๆไปเล่นได้นะ พกพาได้สะดวก มีทั้ง 24 สี 12 สีอย่างที่ได้พาไปดูกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูนะคะว่าสีแต่ละสีเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาลองรีวิวดูนะคะ เริ่มสีส้มเลยดีกว่า สีส้มนะคะ orange เบอร์ 23 นะ ชัดไหมเอ่ย มาเริ่มตรงหัวนี้ก่อน หัวแบบหัวเขียนทั่วไปนะคะ สีสดใสมากนะคะ แล้วก็แห้งสนิท แห้งเลยนะคะ แห้งเลยไม่มีแบบติดมือมานะ อีกหัวนึงนะ เป็นหัวตัด สีส้มนะคะ เอาสีอะไรอีกดี สีเขียวนะ ออกแบบเขียวเขียวฟ้านะคะ น้ำทะเล ก็หมึกก็ชัดอยู่นะคะ เส้นได้อยู่นะ นี่แหละ สวยงามนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป โดนป้ายยาแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวจะลองระบายวาดรูปให้ดูด้วยนะคะ ไปดูกัน